อย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงครับต้องบอกได้เลยครับเมื่อคืนครับเราเน้นไปที่แอตเลติโกมาดริดครับสวยงามกันไปครับสำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับเราจะไปดูในทางด้านของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีฟุตบอลมาฝาก2คู่นะสำหรับวันนี้พี่ๆนะครับอย่างเช่นในด้านของลิเวอร์พูลนะครับณเวลานี้ก็เป็นแชมป์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไปแล้วครับต้องเจอกับในทางด้านของอาร์เซนอลครับผลงานในการเคยเจอกันมาเนี่ยต้องบอกว่านับย้อนกลับไปครับวันที่1เดือน8ปี 2024 ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะในทางด้านของอาร์เซนอลไป2-1ในนัดนั้นเนี่ยนะครับสนามกลางครับกระชับมิตรครับเราก็เมื่อวันที่28เดือน10ปี 2024 ครับอาร์เซนอลเสมอกับในทางด้านของลิเวอร์2-2ครับต้องบอกว่าสูสีนี่ครับวันนี้เนี่ยในทางด้านของลิเวอร์พูลนี่ครับเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับในทางด้านของเชลซีมาเนี่ยครับและก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยเตรียมวางแผนในทางด้านของ 4-2-3-1 นะครับก็น่าจะใช้ในด้านของหลุยส์ดีอาร์ตกักโปนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับก็หวังที่จะปิดชัยในทางด้านของอาร์เซนอลเช่นกันอาร์เซนอลครับจะอยู่ในรูปเกม 4-3-3 ครับเราก็มีในด้านของบูโยซาก้าใช้ในด้านของกาเบรียลมาเตเลลี่ครับยืนหน้าเป้าคู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยครับศักยภาพของทั้งสองทีมเนี่ยดูแล้วสูสีอย่างแน่นอนสำหรับในด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับถือว่าเขาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีแต่นัดล่าสุดไปสะดุดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้เนี่ยนะครับลิเวอร์นะครับในบ้านครับอาจจะเฉือนในทางด้านของอาร์เซนอลครับเพราะฉะนั้นครับให้มองไปในด้านของลิเวอร์พูลครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับเราจะไปดูกันในด้านของศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีระหว่างในทางด้านของนาโปลีครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเจนัวต้องบอกได้เลยครับว่า นาโปลีนะครับในบ้านดุดันนะครับแต่ผลงานในการเคยเจอกันมาเนี่ยวันที่ 22 เดือน 12 ปี 2024 เจนัวพ่ายให้กับในทางด้านของนาโปลีไป2-1ครับแล้วก็ผลงาน 5 นัดหลังสุดสำหรับในด้านของนาโปลีเก็บชัยชนะมาตลอดเลยครับ4เกมครับแล้วก็ไปหลุดเสมอเกมเดียวเสมอกับโบโลญญานัดล่าสุดเนี่ยชนะในด้านของเรดเช่1-0ครับเจนัวเนี่ย3นัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มแย่แพ้หมดเลยแพ้ลาซิโอแพ้โคโมแพ้เอซีมิลานเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าย่ำแย่เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ผมให้ติดดาวไปที่นาโปลีครับนี่คือศึกฟุตบอล2คู่สำหรับวันนี้แต่ signature รวมถึงชุดโครงการอยู่ในโกดังพี่ๆ ไปที่ @zt95 ไปเจอกันในโกดังครับต้องบอกว่าลั่นแน่นอนครับใครที่รู้สึกว่าไปแล้วไม่ค่อยท่วม ไปแล้วยังไม่ค่อยแตกไปหาผม ในโกดังครับผมจัดให้ เพราะฉะนั้นครับ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR code ท้ายคลิปแล้วมาเจอกันครับ